ผม
วันนี้ค่ะเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงนะคะเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบเหตุดินถล่มที่อุโมงค์รถไฟความเร็วสูงนะคะที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาได้พบร่างคนงานเสียชีวิตภายในนะคะหนึ่งรายและในช่วงเช้าวันนี้ค่ะก็ได้พบแล้วนะคะอีกสองรายซึ่งก็ไม่ใช่ข่าวดีนะค่ะคุณผู้ชมสถานการณ์ล่าสุดเป็นอย่างไรนะคะวันนี้เราจะไปพูดคุยกับผู้สื่อข่าวจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครราชสีมาที่อยู่ในพื้นที่ที่ได้ติดตามสถานการณ์ตั้งแต่วันแรกเลยนะคะ
ครับ
จนถึงวินาทีนี้ค่ะตอนนี้ค่ะคุณโจมหัทพลเขื่อนเพชรอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะพี่โจคะ
สวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ
ค่ะณ ณ ตอนนี้ค่ะสถานการณ์ล่าสุดหลังเข้าไปช่วยเหลือสามชีวิตที่ติดอยู่ในอุโมงค์รถไฟถล่มต่อมาเราก็เฝ้ารอนะคะว่าอีกสองรายจะเป็นอย่างไรบ้าง และเราก็พบแล้วว่าเสียชีวิตนะคะต่อจากนี้ค่ะจะมีการวางแผนทำอย่างไรต่อไปคะ
ครับ ตามที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับคุณอนุทินชาญวีรกุลที่ท่านได้เดินทางมา บัญชาการเหตุการณ์ด้วยตนเองเมื่อช่วงเช้านะครับตั้งแต่ เวลาประมาณเกือบเกือบเก้านาฬิกานะ ก็หลังจากรับฟังรายงานว่าช่วง ค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ทีมจีน ได้พบ ร่างผู้เสียชีวิตแล้วก็ให้ทีมกู้ภัยของฝ่ายไทยเข้าไปยืนยันประมาณสี่ทุ่มหลังจากนั้นก็ ประมาณหกนาฬิกานะก็ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งว่า สองผู้ที่ติดอยู่ในอุโมงค์เนี่ยยืนยันว่าเสียชีวิตจริงนะครับก็จึงได้มีการ รายงาน ตามลำดับบังคับบัญชาตามที่ได้มีการนำเสนอข่าวไปในเบื้องต้น หลังจาก ที่ ท่าน อนุทินชาญวีรกุลนะท่านได้รับฟัง ข้อมูลต่างๆแล้วนะท่านก็นั่งรอในการที่จะให้ทีมกู้ภัยเนี่ยเข้าไปลำเลียงศพผู้เสียชีวิตออกมาทั้งสองรายแต่ว่าต้องเรียนให้ทราบถึงความยากลำบากในการที่จะนำ ศพผู้ผู้เสียชีวิตทั้งสองรายออกมานะคือ จุดที่จะเข้าไปเนี่ยมันยังมีพวก คอนกรีตมีก้อนหินมีดิน วางอยู่บริเวณดังกล่าวที่จะเข้าไปถึงจุดที่พบศพผู้เสียชีวิตเพราะฉะนั้น ทีมช่วยเหลือเนี่ยเขาจะต้องเจาะเป็นช่องที่ให้คนเนี่ยมุดตัวเข้าไปได้ก็ช่องประมาณประมาณหนึ่งประมาณสักเมตรเมตรหนึ่งเมตรกว่าๆนะแล้วก็ใช้เชือกเนี่ยเข้าไปผูกกับ ผู้เสียชีวิตทั้งสองคน แล้วก็ทำการดึงออกมาจากในบริเวณดังกล่าวแต่ว่า ข้างในเนี่ยหลังจากที่ตัว โพรงดินหรือว่าตัวคอนกรีตที่กั้นอยู่เนี่ยตรงจุดที่ผู้เสียชีวิตอยู่เนี่ยตรงนั้นจะค่อนข้างโล่ง
อืม
แต่ว่าสาเหตุของที่ผู้เสียชีวิตทั้งสองท่านเสียชีวิตเนี่ยในเบื้องต้น ทางด้านคุณอนุทินเนี่ยได้บอกว่าน่าจะเกิดจาก การขาดอากาศหายใจเลยทำให้ทั้งสองท่านเนี่ยเสียชีวิต
ครับ
แล้วก็ทีมกู้ภัยดึง ร่างทั้งสองคนเนี่ยออกมาจากนั้นก็นำขึ้นรถกู้ภัย รถพยาบาลทั้งสองคัน นะครับแล้วก็เพื่อที่จะนำออกไปส่งชันสูตรที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาโดย คุณอนุทินเนี่ย ได้ขอให้เจ้าหน้าที่เปิดท้ายรถทั้งสองคันดูเพื่อยืนยันว่ามีร่างผู้เสียชีวิตจริงทั้งสองทั้งสองท่านนะครับแล้วก็ได้ทำการให้รถพยาบาลนำร่างผู้เสียชีวิตส่งไปชันสูตรซึ่ง เบื้องต้นเนี่ย ท่านอนุทินบอกว่าจะใช้เวลาในการพิสูจน์ประมาณสักไม่เกินสามชั่วโมง นะนับเวลาต่อจากที่ท่านแถลงไปที่รถ นำร่างไปก็ตั้งแต่ประมาณสัก สิบเอ็ดนาฬิกาเกือบเกือบเที่ยง ก็ก็ถึงตอนนี้ก็คิดว่า ผล ชันสูตรเนี่ยเบื้องต้นน่าน่าจะ ออกมาแล้วเพียงแต่ว่ายังไม่ได้มีการเปิดเผยออกมาอย่างเป็นทางการนะครับว่า
ครับ
สรุปการเสียชีวิตเนี่ย สาเหตุเกิดจากอะไรนะครับตามที่ท่านอนุทินได้ คาดการเอาไว้ว่าเกิดจากการขาดอากาศหายใจแต่ว่ารายแรกที่เสียชีวิตอันนั้นยืนยันชัดเจนว่า เกิดจากการขาดอากาศหายใจนะครับ สาเหตุสำหรับ ในส่วนของลำดับต่อไปนะ เรื่องของอุโมงค์ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นพื้นที่หวงห้ามซึ่งทางเจ้าหน้าที่ของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนี่ย โดยศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อุโมงค์ถล่มเนี่ยได้มีการส่งมอบพื้นที่คืนให้กับการรถไฟแล้วก็บริษัทคู่สัญญาเพียงแต่ว่า จะต้อง มีการเคลียร์ดินต่างๆที่ถล่มอยู่ภายในก่อนแล้วก็จะต้องรอให้มีการตรวจสอบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในเรื่องของโครงสร้างอะไรต่างๆนะครับดูว่าเรื่องของการที่เขาทำปูนทำอะไรที่ ฉาบเอาไว้ที่ทำโครงสร้างด้านบนเอาไว้นะรอดูการเซ็ตตัวของปูนให้แห้งสนิทดีเสียก่อนแล้วก็มีการเช็คความปลอดภัยอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะให้มีการดำเนินการก่อสร้างต่อไปอีกครั้งหนึ่ง ในส่วนเรื่องของการ สอบสวนตอนนี้ทางสภ.ปากช่อง นะครับก็ได้ตั้งพนักงานสอบสวนนะเข้าดำเนินการสอบสวน ผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นทางบริษัททางวิศวกรผู้ควบคุมงานทางคนงานหรือว่า ส่วนอื่นต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้างโดยมีทางตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยกลุ่มงานสอบสวนเนี่ยได้ควบคุมการดูแลการปฏิบัติอีกครั้งหนึ่ง ในส่วนของ การพิสูจน์หาสาเหตุอันนี้เดี๋ยวทางการรถไฟแห่งประเทศไทยคงจะได้ตั้ง ทีม หรือว่าทางกรรมการที่จะดำเนินการสอบสวนข้อเท็จจริงเพื่อหาสาเหตุของการเกิดเหตุในครั้งนี้ร่วมกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกครั้งหนึ่งต่อไป ในเรื่องของการเยียวยา ญาติผู้เสียชีวิตทั้งสามรายนี้ก็ทาง
ครับ
ด้านของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานวันนี้ท่านอธิบดีเดินทางมาเองท่านก็ บอกกับสื่อมวลชนว่าทางกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเนี่ยมีการดูแล แล้วก็เรื่องของสิทธิประโยชน์อะไรต่างๆที่ญาติของผู้เสียชีวิตจะต้องได้รับเนี่ยโดยประสานงานกับทางบริษัทว่าจะต้องมีการชดเชยหรือว่าดูแลค่าใช้จ่ายอะไรอย่างไรบ้างอันนี้เรื่องของตัวเลขยังไม่ทราบเป็นที่แน่ชัดว่าเบื้องต้นเนี่ยจะได้รับการช่วยเหลือเยียวยาอย่างไรบ้างอันนี้ยังไม่ได้มีการเปิดเผยข้อมูล
อืม ครับ
หรือว่าทางบริษัทจะแสดงความรับผิดชอบเรื่องนี้อย่างไรบ้างอันนี้ก็ยังยังไม่ได้รับการ ยืนยันออกมานะครับเบื้องต้นก็ก็ประมาณนี้หลังจากนี้ก็ทาง
ครับ
ชุด ปฏิบัติการต่างๆเนี่ยก็ได้เก็บเครื่องไม้เครื่องมือแล้วก็เดินทางออกจากพื้นที่กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็
อืม ค่ะ
เห็นทางเบื้องต้นเห็นทางท่านอนุทินบอกว่าอาจจะให้มีเจ้าหน้าที่บางส่วนอาจจะให้สแตนบายวันนี้อีกสักหนึ่งวันเพื่อ
อืม
ดูความเรียบร้อยว่าเรื่องของโครงสร้างอะไรต่างๆมันจะเกิดเหตุ ซ้ำขึ้นมาอีกไหมนะครับเพื่อดูให้มันสถานการณ์มันเคลียร์จริงๆก็ถึงจะมูฟออกจากพื้นที่กันทั้งหมดนะครับตอนนี้ก็สื่อมวลชนบางส่วนก็ยังสัมภาษณ์ ส่วนเกี่ยวข้องผู้ปฏิบัติงานหรือว่า ทาง เคนาย หรือทางวิศวกรของบริษัทอยู่บ้างเป็นบางส่วนส่วนอีก ส่วนหนึ่งก็ได้เดินทางกลับพื้นที่กับกรุงเทพมหานครกันไปนะครับอันนี้ก็เป็น
ค่ะ
บรรยากาศทั้งหมดที่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อเช้าวันนี้ครับ
ครับ
อืม
แล้วอันนี้ได้มีการ มีการพูดคุยเรื่องการป้องกันการเกิดเกิดเหตุซ้ำหรือว่าอ่าแนวทางการทำงานต่อจากนี้อะครับได้ได้มีการ ภายใน เขาเรียกที่เกิดเหตุเนี่ยได้มีการหารือกันไหมครับ
ก็ได้มีการ กำชับ การปฏิบัติครับกับทาง บริษัทผู้รับเหมาที่เป็นคู่สัญญากับการรถไฟแห่งประเทศไทยครับว่า
ครับ
ทาง เจ้าของบริษัทเองนะก็ได้มีการพูดคุยกับทางทีมของปภแล้วก็ท่านอนุทินเองก็ได้เน้นย้ำนะครับว่าการปฏิบัติต่อจากนี้ไปก็ขอให้มีการ รอบคอบแล้วก็ มีการ checklist ในเรื่องของความปลอดภัยอะไรต่างๆให้เข้มข้นมากขึ้นกว่าเดิมนะครับซึ่งก็ ทางบริษัทเขาก็ยืนยันว่าทุกอย่างในการปฏิบัติงานเนี่ยเขาได้มีการ ตรวจสอบแล้วก็ checklist เรื่องของความปลอดภัยอะไรต่างๆอย่างครบถ้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วฮะเพียงแต่ว่าก็อาจจะต้องมีความ เข้มข้นเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงหลังจากที่มีเหตุการณ์ในครั้งนี้เกิดขึ้นมาครับ
อืม
ครับผม ก็จริงๆมีมีเมื่อกี้อยากจะสอบถามพี่โจเพิ่มอีกนิดนึงว่า
ค่ะ
อย่างอ่าพี่โจบอกว่าเขากำลังตั้งคณะกรรมการในการตรวจสอบสาเหตุใช่ไหมครับอันนี้เขาได้แจ้งไหมครับว่าใช้เวลาตรวจสอบเนี่ยนานแค่ไหนยังไง
ใช่ครับ เรื่องการตรวจสอบข้อเท็จจริงก็ยังไม่ได้มีการกำหนดเงื่อนเวลาอะไรเพียงแต่ว่าได้
อืม
สั่งการว่าจะต้องตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงขึ้นมาอย่าง ทันทีนะครับหลังจากที่ได้เคลียร์พื้นที่อะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วครับก็จะทำโดยเร็วแล้วก็จะได้มีการรายงานให้กับทางกระทรวงคมนาคมได้ทราบในโอกาสต่อไปด้วยครับ
อืมครับ
อืม ค่ะแต่ว่าณตอนนี้นะคะสถานการณ์ล่าสุดนะคะที่อยู่ที่เอ่อ โครงการก่อสร้างณตอนนี้ก็คือเริ่มมีการทยอยนำเอาอุปกรณ์อะไรต่างๆออกแล้วใช่ไหมคะพี่โจ
ครับ
ใช่ครับ
อืม
สุนัข ค้นหา เคนาย หรือว่าเครื่องมือวัดสัญญาณชีพ อะไรต่างๆรวมถึงกล้องสามร้อยหกสิบองศาอะไรต่างๆที่ติดตัวไปกับเจ้าที่ผู้ปฏิบัติงานนะอันนี้ก็ทำการเก็บ ขนย้ายเข้าไปที่ตั้งเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็อยู่ในเรื่องของ แรงงานหรือว่าเจ้าหน้าที่ของบริษัทนะที่กำลังจะเคลียร์พื้นที่แล้วก็ ปฏิบัติตามคำสั่งของทางเจ้าหน้าที่ของศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ต่อไปด้วยครับ
ครับ
ค่ะแต่ว่าทางสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครราชสีมานะคะอย่างพี่โจเองก็ยังคงปักหลักอยู่นะคะคาดว่าจะคงยังติดตามสถานการณ์วันนี้ต่อเนื่องต่อไปนะคะอาจจะถึงพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งใช่ไหมคะพี่โจ
อ่า ครับ
ครับก็ยังยังเกาะติดอยู่ว่าถ้าเหตุการณ์ทั้งหมด ภายในวันนี้ไปจนถึงช่วงค่ำๆถ้าดูแล้วเรื่องเจ้าที่ที่สแตนบายอยู่เขามั่นใจว่าระบบการ ซีลอะไรต่างๆการ
คือความปลอดภัยเรียบร้อยแล้วอย่างนี้ใช่ไหมครับ
โปรเทค ของของอุโมงค์เนี่ยเป็นไปด้วยความเรียบร้อยก็อาจจะ
ครับ
มีการมูฟแล้วก็ส่งมอบพื้นที่ในโอกาสต่อไปด้วยครับ
อืม
อืม
นี่แหละค่ะก็คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดนะคะ
ครับ
ยังไงก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะขอขอบคุณนะคะพี่โจนะคะมหัทพลเขื่อนเพชรนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เนี่ยแหละค่ะคือสถานการณ์ล่าสุดนะคะซึ่งก็ไม่ใช่ข่าวดีนะคะแต่ทว่าต่อจากนี้คาดว่าผลชันสูตร
ครับ
สองรายที่เพิ่งพบน่าจะออกมาแล้วแต่ยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการ
อ่า ครับ
นะคะเดี๋ยวคุณผู้ชมติดตามข่าวสารจากเราต่อกันได้เลยนะคะรวมไปถึงการสอบสวนก็เริ่มขึ้นแล้วด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ที่สำคัญทุกคนอยากรู้ว่าเรื่องของสาเหตุในการถล่มลงมาของอุโมงค์รถไฟความเร็วสูงในครั้งนี้ซึ่งทางรฟท.จะเป็นผู้นำในการพิสูจน์หาสาเหตุต่อไป
อ่า ครับ
แต่ว่าเรายังไม่รู้ว่ากำหนด ระยะเวลา
ระเวลาใช่
ในการพิสูจน์จะเนิ่นนานแค่ไหน
ครับ
แต่ยังไงในเรื่องนี้นะคะเราก็จะรอติดตามอย่างใกล้ชิดเหมือนเดิม
ครับ
ค่ะเพราะว่าก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่แล้วก็เป็นการสูญเสียที่เกิดขึ้นนะคะแต่ถ้าว่าในการสูญเสียนี้เราก็ได้เห็นความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจในทุกภาคส่วนนะคะโดยเฉพาะยิ่งทางรัฐบาลเองนะคะก็เข้าถึงนะคะเพื่อติดตามว่าสถานการณ์เป็นอย่างไรนะคะรวมไปถึงเจ้าหน้าที่และทุกหน่วยงานแล้วก็ความร่วมมือจากประเทศจีนด้วยนะคะที่ได้ส่งหน่วยงานกู้ภัยมาในโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยทุกองค์กรมากๆเลยนะคะแล้วก็ขอแสดงความสูญเสียนะคะขอแสดงความเสียใจนะคะไปยังครอบครัวทั้งสามท่านด้วย
ครับ อา ครับผม
ค่ะ